กินกินจุ้มตกรัวาเี่ยวสง่วกินข้าวขาแรงนังกันอมกุญอมมากกินขแรงสมัคีแม่นแต่น้องพ่อแม่ลุง

ขางปุ๊ขางปุ๊มวยหมดไดิขางปุ๊ขางปุ้ข้างหูจะชมนสก๊อมาทางชื่สก๊อการนะมันบุมไหมอ้โบุ๋มบุ๋บบนี้มาเกิดมา ก็เลยอย่างงี้

มันโอวะปู่โอ้ยออกแรงคลยเข้ามาเข้ามาเออมอน้อยเลยเรือเรเราเรื่องเยั้ตลอดกับร่งเนี่ยดแท่ว่าย่งของจุดนอเนีแตนอกยังไปยกเลี้ยงแนอกมัน n

nó chưa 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 tí chưa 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 chưa

À. <laughs> à. um <f fort> Devil, là <laughs> ừ ừ ừ <laughs> <laughs> <Parceun thva> <laughs>

นี่ตกอับเยอะนังไงเยอะนะไม่กิแล้วกินเหมือนกันนายยงไม่ใช่นน้องีกินแล้วดิแลวดแลวกนั่นบ่มมดกินแล้วฮะบกินกินลวมันนี่อย่กินกิน่ันกินันไม่เห็นยังอนั่นไปทู่คับเล่นยัง

นั่นแหละไม่ยอมเงียบได้หรอกนีุ่กตัวตัวนี้นึกว่ายังเบื้องหนึ่งเหรนี่น้ำมันไล่เลยุณมากกว่าก็ทาค่ะ

det er jenta mi.

บ่บ่สบามบ่ถอแล้วนี่ก็ไดออ2กไปแล้ว2คน3คนอันนี้อิ่มหมดแล้ว3คนยังจักคนมันบ มันกินอยู่5คน6นี่น้ํามันเฮ้ยเครือนี่คือเลื้อยคือบึ๊กอึอําเมื่อยแล้วอึลงกินมาพูน่ะมาน่ะนี่ตามควบควบโอ <coughs> เดี๋ยวไปซือขอเล่นข้นบุญนึ้นโหน่ะ้โตนะขึ้นตนะ้นโหนขึ้นตนะเยวมากีลยแหละมันมาเดี๋ยเกมส์ขนโก็เลเท่อืมคลางคลางคลางกลางรูปมูลุดหืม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 ห trong ừ. con nó gắn con tốt hơn gắn thì tôi nghĩ gặp mặt ông vừa đất mặcin chinh đạt chinh tùng kandơ kìa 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 แล้แต่ก้นแสนก้นแสนวิลาเฮอก็บ่ <coughs> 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 <coughs>